ตื่นก็กินกาแฟ เที่ยงก็กินกาแฟ
สงสัยลูกค้าทานกาแฟร้านคุณชิสาเยอะไปหน่อย ตาค้างตาแข็งกันเลยทีเดียว
นะฮะเอาอย่างที่คุณชิสาเตือนนะ จุดไหนมีฝนตกน้ำท่วมระวังด้วย เพราะเดี๋ยววันอังคารนี้จะมีวันลอยกระทงแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยตรวจเช็คกันด้วยละกัน
ค่ะอ่ะส่วนเรื่องนี้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพและดูคลิปแต่ปิดเอาไว้แค่นี้เรื่องราวมันมีเรื่องคุณผู้ชมรู้ไหมคะผู้หญิงท่านนั้นค่ะ หมอค่ะ ดูท่าทางของเธอที่นั่ง มีญาตินะคะคนไข้ซึ่งเขาบอกว่าคนไข้เนี่ยท้องสามเดือนมีอาการแพ้ท้องอย่างหนักถึงขั้นอาเจียนเป็นเลือดเธอบอกว่าหมอไม่อยากทำการรักษาแล้วยังด่าครอบครัวทั้งคนไข้และญาติว่าโง่ด้วยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวกลับมาตามช่วงหน้าค่ะ
เต็มที่
Please mind the gap.
แก๊ปที่หน้ากากด้วย ใหม่ Unicharm ทรี ดี Mask รูปทรงสามมิติ ฟีบกระชับ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่มีแก๊ปช่วยกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และอนุภาคขนาดเล็ก
หน้ากาก ทรี ดี ไม่มีแก๊ป Unicharm ทรี ดี Mask
เมจิกฟาร์มผสมน้ำใบกัญชาสามกลิ่นใหม่บลูฮาวายอัญชันมะนาวยูสุ อร่อยสดชื่น น้ำผลไม้ผสมน้ำใบกัญชาเมจิกฟาร์มเฟรช
การรวมตัวกันของโลตัสและเบนโตจนกลายมาเป็นโลตัสขนมรูปน่องไก่รสลาบอร่อยท้าให้ลอง
ครั้งแรกของโฟโมส โฟโมสมัลติเกรนผสานธัญพืชรวมข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องและอื่นๆพร้อมโกโก้แท้สารอาหารหลากหลาย โฟโมสมัลติเกรนลองเลย
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
ออกไปทำไมคะลูกเป็นหวัดอยู่นะ
สุขสันต์วันเกิดครับแม่
วิกซ์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัสการบูนที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกและลดอาการอันเนื่องจากหวัดวิกซ์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เบนโต เติมไฟด้วยความเด็ดเผ็ดจากทะเล เบนโตอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
การละครั้งหนึ่งนานไปแล้วการละครั้งนี้นี่เลยต้อง Panasonic Alkaline พลังแรงถึงใจ ถ่าน Panasonic Alkaline พลังไฟยาวนานกว่าถ่านธรรมดาถึง สิบสอง เท่า
Panasonic
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
เมื่อก่อนเคยคิดนะครับว่าใช้ยาสีฟันอะไรเนี่ยปากก็สะอาดทั้งนั้นแต่ผมเพิ่งมารู้นะครับว่าปากสะอาดจริงๆเป็นยังไงก็ตอนที่ใช้เทพไทยนี่แหละครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆครับ
อยากออกไปสนุกแต่อากาศร้อนทำให้ผมมันและคัน ใหม่ Dove Fresh Nourishment ช่วยลดความอับชื้นและอาการคันหนังศีรษะ Refresh ผมสดชื่นนุ่มถึงปลาย Dove แชมพูไมเซล่ายอดขายอันดับหนึ่ง
การรวมตัวกันของโลตัสและเบนโตจนกลายมาเป็นโลตัสขนมรูปน่องไก่รสลาบอร่อยท้าให้ลอง
ดาวนี่น้ำหอมพรีเมียม กว่าจะหมดวันอันยาวนาน เฟิร์นก็ หมดสภาพ แต่กลิ่นหอมนี้ ยังคงอยู่ หอมอ่อนละมุนเช้าจรดเย็น มี essential oil ธรรมชาติจากดอกไม้สด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใหม่ดาวนี่กลิ่นหอมดอกไม้บานสะพรั่ง ความหอมจากธรรมชาติ สดชื่น ยาวนาน ใหม่ดาวนี่
น้องอย่างรถพี่เนี่ยได้เท่าไหร่
สามแสนห้าพี่ เอ้าท่าน มาทำไมคะ
ก็เอามาค้ำไง
ไม่ต้องมีคนค้ำ
เครดิตผมไม่ดีนะ
คุยได้
ขอบใจมาก
โชคดีพี่
เงินติดล้อเร็วง่ายไม่ต้องค้ำ
เบนโต เติมไฟด้วยความเด็ดเผ็ดจากทะเล เบนโตอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
Shopee สิบเอ็ด สิบเอ็ดลดใหญ่มาก
ที่ Shopee ช็อปเลยที่ Shopee ส่งฟรีแบบนี้ช็อปกระจายแจกโค้ดลดมากมายดีลเด็ดอีกมากมายมาช็อปกันไหมช็อป
สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ช็อปเลยที่ Shopee
ทุกๆวัน Unilever ทำสิ่งดีๆให้สังคม ทุกๆคำ ทุกๆรอยยิ้ม ทุกๆหยด ทุกๆทรง ทุกๆการซัก ทุกๆรสชาติ ทุกๆวัน ทุกๆขวดซันซิลสร้างโอกาสให้ผู้หญิงรุ่นใหม่ ทุกๆถุงบรีสสอนให้เด็กลดขยะพลาสติก ทุกๆตัวยูทำสิ่งดีๆ Unilever
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมซาร่าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาธกสยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ
เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีติดตามข่าวกันต่อในข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวจะมีเรื่องมาเตือนน้องๆเด็กๆเยาวชนและให้คุณพ่อคุณแม่ดูด้วยแล้วก็บอกลูกด้วยเนี่ยฮะคือป หกกับพกระเบิดไปโรงเรียน
งงเหมือนกันเนาะ
คือน้องไปเอามันจากไหน
ใช่
แล้วพกไปทำไมสุดท้ายเอาไปเล่นไปหยอกกันมันระเบิดใส่ตัวเองกับเพื่อนสาหัสทั้งคู่เดี๋ยวกลับมาดูเรื่องนี้กัน
ใช่ค่ะแต่ว่ามาดูข่าวนี้กันก่อนคุณผู้ชมขาสาวคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปีเครียดเหลือเกินหาทางออกไม่ได้พุ่งไปเลยสะพานพระรามห้าไปทำอะไรกระโดดน้ำตุ้มลงไปเธอจะรอดหรือเปล่าไปดูคลิปค่ะ